สวัสดีครับ เข้าสู่การนำเสนอข่าวของสำนักข่าวมติเพจออนไลน์ อยู่กับผมทัชพงษ์นิยมเดชาผู้ดำเนินรายการข่าว เราลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปดูผลงานตำรวจทางหลวงสกัดขบวนการค้ายารายใหญ่ ยึดยาบ้ากว่า 1 ล้านเม็ดไอซ์กว่า100 กิโลกรัม กลางเส้นทางสู่ประตูภาคใต้ เราไปติดตามข่าวนี้พร้อมๆกันครับ ตำรวจทางหลวงเปิดปฏิบัติการสกัดขบวนการลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่ ปลายทางพื้นที่ภาคใต้ หลังจับผู้ต้องหา1รายพร้อมไอซ์100 กิโลกรัม ที่ด่านตรวจบ้านพระ ก่อนขยายผลพบเครือข่ายขนส่งจากพื้นที่ปริมณฑลต่อมาตำรวจทางหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราช เรียกต้องรถต้องสงสัย มุ่งหน้าสู่จังหวัดพัทลุง พบชายเป็นคนขับ มีผู้หญิงนั่งข้างมาด้วย ตรวจค้นพบยาบ้าประมาณ 1 ล้านเม็ดซุกซ่อนไว้ในรถ ผู้ขับขี่รับสารภาพ ส่วนผู้หญิงปฏิเสธ เจ้าหน้าที่เปิดเผย ขบวนการใช้รถนำเคลียร์เส้นทาง และรถลำเลียงดัดแปลงพิเศษ ก่อนใช้ยุทธวิธีเข้าประกอบควบคุมตัวได้สำเร็จ อยู่ระหว่างการขยายผลเอาผิด กลุ่มผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันข่าวสารดีๆของสำนักข่าวมติเพจออนไลน์และมติเพจออนไลน์ภาคใต้ ความจริงต้องมาก่อน วันนี้ผมทัชพงษ์นิยมเดชาก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ